นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคารมุตตมันเต ขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีหลวงพ่อยิ้มเปิดฟ้าเป็นองค์ประธาน พระธรรมคำสั่งสอนพระอริยสงฆ์ครูบาอาจารย์เจ้า ทั้งที่มีชีวิตอยู่และล่วงลับไปแล้ว แล้วก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน ในวันนี้ก็เป็นวันพระ ขึ้นสิบห้าค่ำ หรือว่าเป็นวันพระใหญ่ นะกิจกรรมนะที่เราทำ ทุกๆวันพระก็เป็นปกติอยู่แล้ว นะแต่วันนี้นะเป็นวันพระใหญ่ก็คือเป็นเครื่องเตือนใจ ว่าจะทำยังไงให้ดีกว่าปกติ นะพอดีวันนี้ นะมีคอร์สปฏิบัติธรรมนะจึงขอ นะรวบรัด นะตัดตอนเวลาให้เหลือ นะเพียงเล็กน้อย นะเพื่อที่จะได้มีเวลานะให้กับ ผู้ปฏิบัติธรรมมากขึ้น นะถ้าไม่อย่างนั้นนะขึ้นมาตักบาตรกันหมดก็เกือบเก้าโมง พอเกือบเก้าโมงเสร็จปุ๊บไปนะฟังธรรมต่อก็หมดเรี่ยวหมดแรงไม่ได้พัก นะเพราะว่านะก็ต้องตื่นตั้งแต่ตีสามตีสามกว่ากันมาตีสี่ครึ่งก็ทำวัด เพราะฉะนั้นศาสนาเราเป็นศาสนาแห่งการปรับ นะปรับนะทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เหมาะสมที่สุด นะไม่ได้ให้ดีที่สุดนะลูกให้เหมาะสมที่สุด เหมาะสมกับตัวเรา แม้นว่าเรารู้ นะว่าสถานที่แห่งนี้ดีแต่เราเดินทางไปไม่ได้ ก็ให้เราหาสถานที่อันเหมาะสม หรือแม้กระทั่งลูกของเราเรียนหนังสือ นะเวลาที่ไปเรียนหนังสือรู้ว่าโรงเรียนนี้ดี แต่มันไกลเดินทางลำบาก เราก็ไม่ควรเลือกที่จะไป นะเราอย่าเชื่อนะว่า สถานที่ไป นะทุกที่มันจะดีสำหรับเรา นะยกตัวอย่างเช่นถ้าลูกไปเรียนที่ไกลๆนะเวลาที่เดินทางเนี่ยมันก็เหนื่อยมันก็เบื่อละ คราวนี้เวลาที่มันอยากจะเรียนหนังสือมันก็ไม่มีละเหลือน้อยเต็มที ในปัจจุบัน นะ เราเนี่ย มีปัญหากันมาก เหตุที่มันมีปัญหากันมาก นะเพราะว่ากิเลสของเรามันเยอะขึ้นเพราะว่าเรามองเห็นบางสิ่งบางอย่างเยอะขึ้น นะพอเห็นเยอะขึ้นก็มีความต้องการมากขึ้น สมัยก่อนเราไม่เห็นเพราะเราไม่มีอินเทอร์เน็ตนะเราไม่มี Facebook นะเราจึงไม่อยาก ไม่อยากเพราะไม่เห็น นะความทุกข์ทั้งหลาย นะเกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อตาเข้าไปเห็นนะก็อยากมีอยากได้อยากมีอยากได้ก็เกิดความดิ้นรน ดิ้นรนแล้วก็ต่อสู้เพื่อให้ได้สิ่งนั้นมานะถ้าได้สิ่งนั้นมาด้วยความชอบธรรมก็ไม่เป็นไร ถ้าได้สิ่งนั้นมาด้วยจิตที่ไม่สะอาดบริสุทธิ์ นะสิ่งนั้นก็ทำให้เราเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นเราเคยได้ยินอยู่เสมอ ว่าวันพระทำกายวาจาใจ ให้สะอาดบริสุทธิ์ นะเพียงแค่สะอาดบริสุทธิ์นั่นก็หมายความว่าความชั่วไม่มี นะหลวงพ่อชาก็บอกว่า นะการละบาปสำคัญกว่าการทำบุญ นะเพราะว่าการที่ ไม่ทำบาปก็เปรียบเสมือนคนไม่มีหนี้ นะแต่การทำบุญ นะแล้วก็ทำบาปไปด้วยนั่นก็หมายความว่า คนหาเงินได้มากแต่ก็ใช้เงินมาก คือมันก็ไม่เหลือ เพราะฉะนั้น ในวันนี้นะก็อยากให้ทุกท่าน นะมีเวลาอยู่กับตนเองเยอะขึ้นมีเวลาให้กับตนเองเยอะขึ้น นะมันเป็นเรื่องแปลกนะที่สมัยก่อน นะเรามีเวลาเรามีโอกาสให้กับตนเอง แม้กระทั่งการดูละคร นะจนจบเรื่องสมัยก่อนตอนกลางคืนแม้กระทั่งฟังเพลงจนจบ อัลบั้ม นะแล้วเราก็ร้องได้นะจำได้ สมัยนี้เราจำไม่ได้เราร้องไม่ได้เพราะว่าเราฟังแล้วก็ผ่านไปฟังแล้วก็ผ่านไป ข้อมูลเราเยอะเกินไป วันนี้เป็นวันที่เราจะต้องเอาบางสิ่งบางอย่างออกจากชีวิต ถ้าอะไรที่มันมากจนเกินไป นะเอามันออกไปเอามันให้เหลือน้อย นะเราลองดูว่ายกตัวอย่างดูนะลูก สมมุติว่าเรามีหัวใจของเรา หัวใจของเราเปรียบเสมือนนะดวงใจที่เราวาดกันตอนเด็กๆนะเมื่อเรามีสิ่งที่มีค่ามาก นะเราก็ต้องนะไปดูแลมากเป็นห่วงมากแล้วก็เป็นทุกข์มาก นะมากจนเกินไปมากจนเราเนี่ย แทบไม่มีเวลาอยู่กับตนเอง ทั้ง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 ที่สิ่งของนั้นก็เป็นสิ่งของของเรานะ แต่เราไม่มีเวลาอยู่กับตนเอง เพราะฉะนั้นแล้ว นะนอกเหนือจากการที่เราแสวงหา นะคือการตัด นะตัดทุกสิ่งทุกอย่างตัดภาระให้มันเหลือน้อยที่สุด เพราะเราไม่รู้หรอกจะเกิดอะไรขึ้น ในบ้านในเมืองที่ผ่านมานะหลายๆกิจการหลายๆห้าง นะก็ปิดตัวกันไปเจ๊งกันไปขาดทุนกันไป เพราะว่ามีหลายสาขา นะมีต้นทุนค่อนข้างมาก ที่ผ่านมาก็หาเงินได้มาก แต่ปัจจุบันก็เงินก็ไม่พอที่ไปใช้หนี้ใช้สินเขา นะเพราะว่าทรัพย์สินนะเขาเรียกว่า เอ่อสิ่งของเนี่ยมันมีมากจนเกินไป มากจนเป็นภาระมากจนเป็นปัญหากับชีวิต เพราะฉะนั้นแล้ว นะอะไรก็ตามนะที่เราคิดว่ามันจำเป็นสำหรับชีวิต นะก็ขอให้รู้ไว้ว่าพุทธเจ้าไม่ได้ปฏิเสธเรื่องเงิน แต่พุทธเจ้าก็บอกไว้อยู่เสมอว่าสุดท้าย นะก็เพียงแค่ดำรงไปเพื่อปัจจัยสี่ขั้นพื้นฐาน ก็มีเครื่องนุ่มห่มยารักษาโรคที่อยู่ที่อาศัยอาหารการกิน นะสุดท้ายมันก็แค่นั้น เพราะฉะนั้นนะ เรานะกิน นะก็อิ่ม นะนอนก็แค่หลับนะมันก็แค่นั้นมันก็ไม่มีอะไร ต้องพยายามทบทวนนะกับตนเองเสมอ นะเรายังไม่ใช่คนดีที่สุดแต่เราอย่าไปคิดว่าเราจะไม่สามารถดีได้ นะวันนี้เรายังไม่ดีไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้เราจะดีไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องพยายามปรับนะพยายามอย่ากลัวความจริง นะพยายามอย่าหลอกตนเองพยายามอยู่กับความเป็นจริงให้ได้ นะชั่วคือชั่วดีคือดี นะเลวคือเลวนะไม่พอยังไม่พอ โลภยังโลภนะต้องเห็นปัญหาก่อน แล้วเราถึงจะสามารถเข้าไปแก้ปัญหานั้นได้ นะอันดับแรกคือเข้าไปเห็นปัญหา ถ้าเห็นปัญหาแล้วมันถึงจะมีกระบวนการขั้นต่อไป ปัญหาเปรียบเสมือนจุดมุ่งหมาย จุดมุ่งหมายในการแก้ไขปัญหาได้ดีที่สุด นะตัวเราคือทรัพยากรที่ดีที่สุด คือสิ่งที่มีค่าที่สุด นะก็คงไม่มีอะไรที่มีค่า ไปกว่านี้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นค่าของตนเองนะจงปนเปื้อ จงปฏิบัติตนเอง นะโดยการเอาสิ่งดีๆเข้า โดยการเอาธรรมะเข้า อย่าไปเอาความคิดตนเองอย่าไปเอาความรู้ตนเองเข้า พุทธเจ้าบอกว่าเราไม่สามารถคิดธรรมะได้เอง นั่งสมาธิอยู่เฉยๆนะความรู้ทางปัญญานะหรือว่าธรรมะไม่สามารถงอกเงยขึ้นมาเองได้ สิ่งเหล่านี้ต้องเกิดจากการฟัง นะแล้วก็ต้องไปฟัง นะผู้ที่รู้ ไม่ได้ไปฟังนะผู้ที่ไม่รู้ ผู้ที่รู้ก็คือผู้ที่ปฏิบัติได้ผู้ที่ทำได้ เพราะฉะนั้นนะในเวลาของเราในชีวิต มันเหลืออยู่ นะเราก็ควรที่จะไม่ประมาท ก็ลองทบทวนดูว่า วันนี้ถ้าเราตายไป จะเกิดอะไรขึ้น นะกับบุคคลอื่น นะหรือว่าวันนี้ นะเรามีชีวิตอยู่ มีใครที่ได้รับประโยชน์จากเราบ้าง ถ้าเราตายไป แล้วมีคนเสียอกเสียใจ หรือว่าทำให้นะองค์กรสั่นคลอน หรือว่าทำให้นะคนอื่นต้อง ร่ำร้องไห้เรียกหาแสดงว่าเรามีคุณค่า นะกับชีวิต แต่ถ้าเราตายไปแล้วก็ไม่ได้มีผลอะไร สำหรับบุคคลอื่นคนอื่นไม่ได้เดือดร้อนอะไร ถ้าไม่มีเรา ก็แสดงว่าเรายังมีความหมายไม่พอ เพราะฉะนั้นก็จงทำตน ให้มีความหมาย และหาความหมาย สำหรับชีวิตของตน นะอย่าไปแสวงหาไอ้สิ่งที่อยู่ภายนอก นะมากจนเกินไปจงแสวงหาสิ่งที่อยู่ภายใน เพราะแสวงหาสิ่งที่อยู่ภายนอกเท่าไหร่ก็ไม่จบไม่สิ้น ถ้าเราเคยฟังเรื่องราวขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะพระองค์ท่านนะก็เคยมี ภรรยานะมีคู่นอนสวยๆ นะพระองค์ท่านก็หาไปเรื่อย นะไม่จบไม่สิ้นสวยแล้วสวยอีกสวยแล้วสวยอีกนะสวยแล้วสวยอีกไม่จบไม่สิ้นมีสวยไปกว่านั้นอีกมีสวยไปกว่านั้นอีก นะความสวยก็เป็นเพียงแค่สัจจะสมมุติ นะแต่ความจริงในใจเนี่ยนะมันเป็นเรื่องจริง นะต้องอยู่กับความจริงให้ได้นะต้องพิสูจน์หาความจริงให้เจอ ว่าทำไมเราถึงเกิดมาเกิดมาทำไม ไม่ได้เกิดมาแล้วก็ใช้ชีวิต เหมือนคนทั่วไปเหมือนคนทั้งหลายถ้าเราใช้ชีวิตเหมือนกับคนทั้งหลาย มันก็ไปสอดคล้องกับคำบาลีว่าปุถุชโนอนัริโยอนัตถสันหิโต นะท่านทั้งหลายปุถุชนทั้งหลายเขาทำกันอย่าไปทำกัน อย่าไปเห็นว่าคนส่วนใหญ่เขาทำแล้วจำเป็นจะต้องไปทำเหมือนเขา นะเราอาจจะแปลกประหลาดกว่าเขาในวันนี้แต่วันหน้านะเราคงไม่แปลกประหลาดกว่าเขา ถ้าเราเหมือนกับเขาในวันนี้วันข้างหน้าเราจะเป็นตัวประหลาด วันข้างหน้าคือภายภาคหน้า วันข้างหน้าคือชาติหน้า วันนี้อาจจะมีสุข มะรืนอาจจะมีทุกข์ วันนี้อาจจะลำบากอาจจะโดนเอาเปรียบแต่จิตใจของเราสูงขึ้นวันหน้าอาจจะสบาย เพราะวันนี้วันนี้อาจจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องเรียกร้องหาอะไรนะเอาวันพรุ่งนี้ให้ดี เอาวันพรุ่งนี้ให้ดีก็ต้องทำวันนี้ให้ดี วันพรุ่งนี้ก็คือภายภาคหน้า นะวันนี้ก็พยายามทำใจ ทำกายนะให้บริสุทธิ์กายวาจาใจ เป็นพื้นฐานของทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องไปพูดอะไรเยอะ ไม่ต้องไปพูดธรรมะอะไรเยอะเอากายวาจาใจให้บริสุทธิ์เท่านั้นพอ นะแค่นี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดแล้ว ก็ขอให้ท่านทั้งหลายนะเป็นผู้มีปัญญาเป็นผู้เข้าถึงธรรม เป็นผู้ที่สามารถดำรงตนพัฒนาตนฝึกฝนตน จนเป็นอริยบุคคลเพื่อเข้าสู่พระนิพพานได้ในเร็ววันด้วยเถิดสาธุ
สาธุ